สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องสวัสดีทั้ง พี่น้องทั้ง YouTube สุขูสุขคนครับ อยู่น้ำผมวันนี้ครับช่องเษกพงษ์ธนันครับเบิดเวียกสตูดิโอครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง เครื่องเสียงรถยนต์กลางแจ้งครับ เมื่อนี้นะครับออกงานครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับพี่น้องครับชุดมินิ พีจูเนอร์ซาวครับมื่อนี้
โอ้ยนะ
โอ้ยที่ซื้อให้ดอกมันบ่มี
ค่อยไม่ค่อยเบาเอานั่งกินเหล้าครับกูสังสรรค์โดนตักวันไม่งัดแต่หน้าเงินบ่ได้เขาหาบ่ได้เอาบ่ยัง
ออกงานครับพี่น้องครับวันนี้ครับนี่
พอบ่ได้เมื่อเพิ่นแต่พอขาดตัวไปนะ
ชุดซาเล้งครับ ระบบเสียงตัวไม้เบิดครับตู้ตัวไม้ครับ
ใส่เขา ตอนจิตใจปลาไหลเขาที่ซ้ำตำสู่ละตำป่าตำไทยตำตับตำใส่ไล่เกียไล่อ่อนปะปอมปะปีปะกาสาหมูสาป่าลูกสบอลอ่อน
นี่ครับเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ครับพี่น้องครับ
สิปาก็ยังคิดฮอด สิปาก็ยังคิดฮอดเลยจะกดได้มีเท
นี่
มเมีย
ขึ้นบ้านใหม่ครับ พบกับชุดมินิเครื่องเสียงครับ
โอ้ยเด้นะ
ผมพาเบิ้งขุมพลังครับ
คุณเลี้ยงแต่โนหูนี่ฮะเมีแต่ปากมีเมีอีกสักไปดวงนั้นสนีแม่
นี่ มีอย่างไรครับผมขุมพลังก็จะเป็น
เป็นของเอาไหลไปใส่มาใส่ตกแต่ไล่งานทัน
power
เลิกจากงานกันนั่นเห็นหน้า
สี่ channel ครับ อันนี้ power
ปั่นของพยายามฆ่าผู้อื่นสอบเปิดขึ้นบ่ได้นอนเมื่อนั้นจะตัวนี่จะสาวมีบ่เจ้ามีไผ่เนี่ยคือเขา
วันนี้เป็น sub bass ครับ sub bass สี่พันครับผมโมครับผม
มีบ่เจ้ามีไผ่เนี่ยคือเขา
อ่าพัน mix วี แปดครับตัวนี้ครับ
แต่งเอามาเป็นเมีย
มาเบิ้งตู้ครับข้างหลังตู้ก็จะเป็นสเปคคอนนะครับสเปคคอน
ได้เมียแถ มมานำพร้อม
อ่าตู้เบส พันหม้อครับพันเบเกอร์ครับใส่ switching ครับ
ตำตัวตำตำไทยตับตำใส่ไล่เหียไล่ปอปะปอมปะผีปะคาสาหมูสาปาลงสุโบตุปอสิปาก็ยังคิดโหดสิปาก็ยังคิดโหดเดินถึงจะกดได้เมียเทมเมีย
เบสสิบสองนิ้วครับ เดี๋ยวผมฟังฟังเสียงครับพี่น้องครับ
โอ้ยเนี่ยนะคุณเลี้ยงแต่แต่โนหงนี่ฮะแม่แต่ปากมีแม่อีกสักไอ้ดวงนั้นสนีแม่คนนี้ที่เป็นห่วงเงาไหลใส่ไปใส่มาใส่ต้องไหลไล่กันทันเลิกจากงานกันนั่นเห็นหน้าปั่นของพยายามฆ่าผู้อื่นสอบมันขึ้นบ่ได้นอนมือนั้นจะตัวนี่จะตามมีบ่เจ้ามีไผ่แน่คือเขามีบ่เจ้ามีไผ่แน่คือเขา แต่งเอามาเป็นเมีย ได้แม่แถม มานำพอ
ระบบเสียงพีจูเนอร์ซาวครับเมื่อนี้ เอาโต๊ะเซตจะจะไปงานต่อครับผม
ได้มีแถมแย่ครับ
อันนี้เป็นชุดมินิครับ เคลื่อนที่เร็ว
เป็นก่อนที่ล่าสุดของวีรพงษ์วงศิลป์ฝากไว้กับรักแฟนเพลง เฮ้เฮ้เฮ้
sub bass เป็นสิบสองนิ้วครับ เมเล็กร้อยแปดสิบครับไว้เจ็ดห้าครับผม เสียงกลาง
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณพี่น้องทาง YouTube กันแล้วกันนะครับเมื่อนี้ ขอบคุณทางช่อง YouTube ครับฝากติดตามไปด้วยครับช่องเษกพงษธ์นันท์ครับและก็เบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอ พาพี่น้องมาเบิ่งชุดมินิออกงานครับวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับฝากกันเด้อครับเด้อชุดมินิครับพี่น้องครับมื้อนี้ออกงานให้พี่น้อง
กระทินคืนทินค่ะผลงานเพลงจากสปลาว
ได้เบิ่งทาง บ้านโนนน้ำแท่งครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ชุดเล็กๆครับสนใจติดต่อได้ครับผม
ซอยกันค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาเบิ้งไหมครับกับชุดมินิ สไตล์กลางแจ้งครับพี่น้องครับมื้อนี้ ลาพี่น้องไปครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาเบิ้งใหม่ด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงข้าว ลมเหนือพัดมา